น่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยค่ะ คุณรัตตี้นะคะ คุณพงศธรก็บอกว่า Have a nice day to you สอนศักดิ์คุณพงศธรก็เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะคุณพงศธรที่คุยกับเพื่อนๆนะคะ ที่ทักทายกับเพื่อนๆที่บ้านของยายเล็กนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะทำความรู้จักกันนะคะ มาทานข้าว เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนมาค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ มันพี่น้อง อร่อย อันนี้ถั่ว ออกจะเหี่ยวๆแต่พอเราเอามาทำอย่างนี้เนี่ยมันจะหวานมากค่ะพี่น้องดีกว่าทิ้งนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆถ้าจะเอาไปตำเนี่ย มันไม่อร่อยอะค่ะ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ย นะคะมันนึ่งใส่ปลาอร่อยมาก ขอก่อนนะคะตอนนี้ขอหน่อยนะคะตอนนี้นะคะ <laughs> เอาไปเอาไปเยเล็ก คุณน่ะแล้วอีกในหม้อก็ยังมีอีกเยเล็ก ป้าถูกพี่น้อง อร่อยมาก เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆที่เข้ามาดูเชิญทานข้าวกับยายเล็กค่ะมากินข้าวกับยายเล็กค่ะพี่น้อง มาค่ะมาค่ะน้องเก๋มาเลยเก็บไว้เก๋ด้วย <laughs> อร่อยมากน้อง อร่อย เป็นเมนูอีสานนี่เป็นเมนูเป็นอะไรที่ยายเล็กชอบมากลูกอีสานขนานแท้ค่ะน้อง ลูกอีสานขนานแท้ นี่ป่นปลาทูแซ่บแซ่บ กินกับผักสดก็อร่อยกินกับผักลวกก็สุดยอดค่ะ หวานหวานค่ะเพื่อน หัวปีนะคะ ยายเล็กไปตัดเอาเมื่อเช้าพอดีเดินไปทำความสะอาดหลังบ้าน ไปเจอ กล้วยต้นหนึ่ง ปีสุดพอดีค่ะได้อยู่3 หวีน้อยๆมั้งอยู่นั่นยายเล็กก็เลยตัดเอาปีมานึ่งด้วยค่ะ หวานหวาน ปกติมันจะดำนะคะพอดีถ้าเพื่อนไม่อยากให้ดำอยากให้ขาวแบบของยายเล็กเนี่ยเพื่อนๆต้องแช่ มะนาวมะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้นางไม่ดำนะคะจะขาวๆแบบเนี้ยค่ะ สำหรับหัวปลีเนาะ ของฝาดทุกชนิดค่ะพี่น้อง อร่อย แซ่บ ใช่ค่ะ ผักเยอะ ถึงจะอร่อยเนาะคุณรัตติการเนาะ โดยเฉพาะยายเล็กเป็นคนชอบทานผักอยู่แล้วนะคะ ยายเล็กก็เลยจัดเลยค่ะ เป็นเมนูที่เป็นน้ำพริกเนี่ย ผัก ลวกผัก สด ต้องเยอะๆค่ะ ต้องมาเยอะๆด้วย กินคำใหญ่ๆพี่น้อง จังอิ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ คุณละออขอบพระคุณนะคะ คุณละออขอบพระคุณค่ะ คุณพงศธรบอกว่าสมศักดิ์ I been to นิวยอร์ก อยากไปนิวยอร์ก ใช่ไหมอ๋อเกิดที่นิวยอร์กเหรอ <laughs> ไม่รู้ <laughs> แปลว่าอะไรคุณพงศธร ยายเล็ก ยายเล็กปึกค่ะ แปลไม่ออก อร่อยค่ะ ขอนิดนึงค่ะ